เจดีย์เหลี่ยมหรือเจดีย์กู่คำหลวง เป็นเจดีย์ประธานวัดเจดีย์เหลี่ยมเวียงกุมกามจังหวัดเชียงใหม่ รูปทรงมณฑปลักษณะเดียวกับเจดีย์กู่กุดวัดจามเทวี จังหวัดลำพูน องค์เจดีย์ก่ออิฐฉาบปูนขาว ซ้อนลดหลั่นกันขึ้นไป5ชั้น ฐานล่างก่อด้วยศิลาแลง มุมฐานทั้ง4ประดับปูนปั้นลอยตัวรูปสิงห์ ซุ้มประดิษฐานพระพุทธรูปยืน ตกแต่งลายปูนปั้นแบบพันพฤกษาและพญานาค ส่วนยอดคล้ายเรือนธาตุของพระธาตุพนม รองรับปลียอดทรงพีระมิดปลายแหลม ประดับลูกแก้วและฉัตรหลวงคันหนึ่ง จัดเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมเจดีย์ระยะแรกของแคว้นล้านนา ที่รับอิทธิพลจากแคว้นหริภุญชัย และมีการบูรณะโดยช่างชาวพม่า รูปแบบศิลปกรรมที่ประดับจึงเป็นแบบพม่ากรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย